ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมท็อปนะครับ วิดีโอนี้จะมาแสดงถึงวิธีปฏิบัติจริงนะครับว่าเราจะลดต้นทุนได้อย่างไรครับก็มันจะมีวิธีปฏิบัติจริงเนี่ยมันจะมีอยู่ สี่ ขั้นตอนนะผมก็คือหนึ่งนะครับบันทึกต้นทุน สอง เปิดกราฟราคานะครับ สาม ก็คือการปฏิบัติตามแผนผังปฏิบัติ ข้อ สี่ ก็คือการกลับไปทำข้อหนึ่งใหม่ก็คือทำข้อหนึ่ง สอง สาม วนไปวนมานั่นเองนะครับ ก็การบันทึกต้นทุนเนี่ยนะครับก็คือเราไปดาวน์โหลดไฟล์ต้นอ่า Excel นะครับที่ใช้บันทึกต้นทุนเนี่ยจากบทที่ แปด ก็ผมจะขอเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ไปทำการดาวน์โหลดอ่านะครับ อันนี้ผมเข้ามาที่เว็บไซต์ปุ๊บ ก็ไปดูที่บทที่ แปด ครับผม มันจะมีไฟล์เป็น Excel นะครับ ให้ดาวน์โหลด อยู่ข้างล่างครับผม อ่า อันนี้ไฟล์ขายสูงซื้อต่ำนะครับ ให้ทุกท่านดาวน์โหลดมานะครับ จากนั้นนะครับ เปิดไฟล์นี้ขึ้นมาครับผมอ่า นะครับ ก็นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ กรอกตรงในส่วนของต้นทุนเริ่มแรกนะครับ ซึ่งต้นทุนเริ่มแรกนี่ก็คือจำนวนหุ้นที่เรามีนะครับ คูณกับต้นทุนหุ้นในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างหุ้นนะครับ ซี ซี เอ็น ของคุณนริรัตน์นะครับ จะมีต้นทุนอยู่ที่ราคา สี่จุดสี่เก้า บาทนะครับสี่จุดสี่เก้า แล้วก็จำนวนหุ้น หนึ่งหมื่น หุ้น อ่า เราก็จะได้ต้นทุนเริ่มแรกขึ้นมานะครับผม ก็คราวนี้พอได้ต้นทุนเริ่มแรกปุ๊บเนี่ย เราก็มาทำการเปิดกราฟนะครับ กราฟหุ้นเพื่อหาสัญญาณซื้อขายนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมใช้โปรแกรม eFinancial นะครับ ก็พอมันเปิดมาหน้าปุ๊บนะครับ โปรแกรม eFinancial เนี่ย เปิดมาหน้าแรกเนี่ย ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ มาที่ เทมเพลต นะครับ แล้วกด เอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด ก็คือการเรียกกราฟราคาขึ้นมานั่นเอง กดปุ๊บ อ่า มันก็จะมีกราฟราคาขึ้นมานะครับ ก็นะครับ พอมีกราฟปุ๊บนะครับ ให้เราใส่ถ้ามันมีค่านะครับพารามิเตอร์เครื่องมืออื่นๆที่เราไม่ต้องการนะครับ ผมก็ให้เรากดนะครับ กดเครื่องหมายลบทิ้งไปนะครับ อันนี้นี่ผมจะกดลบทิ้งไปก่อนนะครับ เพื่อนะครับ แสดงวิธีว่าเอาใส่เครื่องมือตั้งแต่แรกเลยนะครับผมนะครับ ก็นะครับสำหรับคนที่กราฟราคาขึ้นมาปุ๊บ มันไม่ใช่หุ้นที่เราต้องการนะผมให้ใส่ชื่อหุ้นตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องใส่ชื่อหุ้นนะครับ ตรงมุมซ้ายบนนะครับ สมมุตินะครับผมใส่ เอ เจ ดี เข้าไปนะครับ มันก็จะมีรายชื่อหุ้น เอ เจ ดี อ่าคลิกตรงนี้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ในที่นี้ผมใช้หุ้น ซี ซี เอ็น ของคุณนริรัตน์ผมก็พิมพ์ ซี ซี เอ็น อ่ะได้มาแล้วนะครับ คราวนี้คำถามก็คือว่าเราจะใช้ time frame เท่าไหร่คำตอบของผมเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าหุ้นที่คุณใช้นะครับ เป็นหุ้นเกรด B บวก คือมีพื้นฐานที่ดีครับ มีปันผลที่ดีนะครับ ใช้ time frame day ขึ้นไปครับ เพราะว่านะครับยิ่ง time frame นาน เราจะถือหุ้นนานครับ และถ้าหุ้นดีระหว่างที่เราถือมีปันผลนะครับ แต่ถ้าหุ้นมันลงนะครับ เราก็ใช้ระบบนะครับในการขายไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหุ้น B บวกต่ำลงมา หรือเป็นหุ้นที่แก้ดอยนะครับ ผมแนะนำว่า time frame day ลงมา แต่ไม่น้อยกว่า หกสิบ นาทีครับ เพราะว่าถ้าต่ำกว่า หกสิบ นาที ราคาจะมีความผันผวนมาก และจะมีทำให้เราสับสนซื้อขายบ่อยเกินไปครับ ส่วนตัวผมใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับกำลังดีนะครับ ไม่ต้องดูมาก แต่ก็ให้สัญญาณที่เร็วนะครับสรุปนะครับ ถ้าหุ้นดีเกรด B บวก ใช้ส่วนตัวนะครับ ใช้ time frame day ถึง week ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ายิ่ง time frame นาน เราต้องถือหุ้นนานขึ้นครับ ถ้าเป็นหุ้นดีถือได้ครับ ระหว่างทางมีปันผล ซึ่งถ้ามันลงเราก็ขายตามระบบอยู่แล้วนะครับ มีมีระบบคอยรองรับในกรณีที่เราคิดผิด แต่ว่าถ้าเป็นหุ้นแก้ดอย หรือหุ้นอื่นนะครับ ต่ำกว่า B บวกลงมา ผมแนะนำว่าให้ใช้ time frame day ต่ำลงมาครับ แต่ไม่น้อยกว่า หกสิบ นะครับ ส่วนตัวผมใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ วิธีเลือก time frame นะครับใน e-financial ให้มาคลิกตรงรูปนาฬิกาตรงนี้ครับครับ มันจะมีนะครับ วันครับ สัปดาห์ เดือนนะครับ และนาที ส่วนตัวผมใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ อ่า เป็นกราฟราคาของหุ้น ซี ซี เอ็น ที่ Time Frame หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับ นะครับ วิธีใส่ค่า เอ็ม เอ ซี ดี กับ เอ็ม เอส นะครับ ให้ทุกท่านมาคลิกตรงคำว่า Add Indicator คลิกครับ คลิกตรงคำว่า Add Indicator to New Panel แล้วมาเลือก Oscillator Indicator ครับ เลือกคำว่า เอ็ม เอ ซี ดี อ่า ก็จะมี เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นมานะครับ คราวนี้นะครับ เราสามารถจะใส่นะครับ ค่าเพื่อเปลี่ยนแปลงนะครับ กราฟแท่งเทียนนะครับ โดยว่าถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ตัด เอ็ม เอส ขึ้นให้เปลี่ยนเป็นสีเขียว ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ตัด เอ็ม เอส ลงให้เปลี่ยนเป็นสีแดงเพื่อความสะดวกในการดูนะครับ คราวนี้ให้ทุกท่านต้องการเปลี่ยนปุ๊บ ทุกท่านมาคลิกที่ลูกศรมุมซ้ายนะครับ ให้มันมีกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาอย่างนี้นะครับ และมาเลือกที่กล่องสี่เหลี่ยมในส่วนของ Indicator นะครับ คลิกขวาครับนะครับ เลือก Property Indicator นะครับ ให้มาเลือกติ๊กตรงคำว่า Use Simulate นะครับ Default มันจะเป็น Buy Sell Signal นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Candle Signal ครับ ครับคำว่า Candle Signal หมายความว่าถ้านะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัด เอ็ม เอส ขึ้นนะครับ มันจะส่งสัญญาณ buy เป็นสีตามให้เราเลือกครับนะครับ เพื่อความง่ายและความชินนะครับ ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับ อันนี้นะครับเป็น เอ็ม เอ ซี ดี Sell หมายความว่าถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ตัด เอ็ม เอส ลงให้เปลี่ยนเป็นสีตามนี้ อันนี้ผมเลือกเป็นสีแดงครับอ่าเสร็จปุ๊บนะครับ จะสังเกตว่านะครับอ่าถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ตัด เอ็ม เอส ขึ้น Candlestick จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวครับ เพื่อความง่ายนะครับในการตัดสินใจนะครับ เรามามานั่งดูตรงนี้นะครับว่ามันตัดขึ้นตัดลงยังดูจาก Candlestick ได้เลยครับอ่าคราวนี้ก็อันนี้เป็นตัวอย่างจริงนะครับของหุ้น ซี ซี เอ็น นะครับ ก็เมื่อเราเปิดกราฟราคาปุ๊บนะครับ เราก็มาปฏิบัติตามแผนผังปฏิบัตินะครับ ที่อยู่ในบทที่ บทที่หกนะครับอ่าที่เจ็ดพูดผิดครับพูดเจ็ดเป็นบทที่เจ็ดนะครับ ขออภัยครับทุกท่านอ่าอันนี้เป็นแผนผังปฏิบัตินะครับ ก็อันนี้เป็นครั้งแรก เดี๋ยวเริ่มเข้าระบบครับ ให้มาดูตรงจุดเริ่มต้นนะครับ อันนี้คือ start ของเรานะครับ start เราคืออะไรนะครับ บอกว่า เอ็ม เอ ซี ดี เหนือ เอ็ม เอส หรือเปล่าครับ ถ้าใช่ก็ถือไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ตัด เอ็ม เอส ลงนั่นเอง คือ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ใต้ เอ็ม เอส นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือต้อง sell ต้องขายไปก่อนนะครับ แล้วรอรอนะครับ รอให้ เอ็ม เอ ซี ดี ตัด S ขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ซื้อคืนครับ จากตัวอย่างจริงนะครับ ตอนนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัด เอ็ม เอส ลงแล้วครับ ฉะนั้นท่านต้องขายคำถามครับ ขายกี่หุ้นนะครับคำตอบของผมเป็นอย่างนี้ครับ ท่านต้องเข้าใจกันว่า ขายบางส่วนกับขายทั้งหมดมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง ถ้าท่านขายทั้งหมด สมมติหุ้นลงต่อ ท่านลดต้นทุนได้เต็มๆครับ แต่ว่าถ้าขายหมด แล้วราคาหุ้นขึ้น ท่านต้องยอมซื้อคืนและต้นทุนท่านจะเพิ่มขึ้นครับ อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ด้านขวาของกราฟครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าขายหมดก็ต้องถือว่าและมีดวงเข้ามาเกี่ยวข้องครับ แต่เป็นการเริ่มระบบนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ในครั้งแรกเนี่ยอาจจะนะครับสถานการณ์อย่างที่เราไม่ต้องการบ้างนะครับ แต่เพื่อเริ่มระบบเราต้องยอมครับ ถ้า เอ็ม เอ ดี อยู่เหนือ เอ็ม เอส ก็ดีไปครับ ไม่ต้องขายนะครับ แต่อย่างนี้ต้องขายคำถามคือขายหมดหรือขายบางส่วนนะครับ ขายหมด ถ้าราคาลงต่อท่านลดต้นทุนได้เต็มๆครับ แล้วมาซื้อคืน แต่ถ้าราคาหุ้นขึ้น จน เอ็ม เอ ดี ตัด เอ็ม เอส ขึ้น ต้องยอมซื้อคืนครับ และมีต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าท่านขายบางส่วนนะครับ สมมุติขายสักครึ่งหนึ่งครับ อีกครึ่งหนึ่งถือไว้ มีข้อดีครับ ถ้าราคาหุ้นไม่ลงนะครับ ส่วนที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ จะช่วยท่านได้ครับนะครับ ถ้ามันขึ้นแสดงว่าอีกอีกที่เหลือเนี่ยนะครับ ราคามันลดน้อยลงถูกไหมครับ ลบเป็นน้อยลงนะครับ มันก็จะไปชดเชยกับสิ่งที่ท่านขายไปครับ รอจนนะครับ เอ็ม เอ ดี ตัด เอ็ม เอส ขึ้น ท่านก็ซื้อคืนส่วนที่ขายไปครึ่งหนึ่งกลับคืนมานะครับ เพื่อเริ่มเข้าระบบครับนะครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าท่านขายแล้วครึ่งหนึ่งปรากฏหุ้นมันลงต่อ แสดงว่าอีกครึ่งหนึ่งที่ท่านไม่ขาย ก็จะมีผลขาดทุนมากขึ้นครับนะครับ เลือกข้อดีข้อเสียนะครับ อันนี้แต่ในกรณีของ ซี จี เอ็น นะครับ อันนี้ผมเสนอเป็นการส่วนตัวนะครับ เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับ เมื่อเราดูจากกราฟภาพใหญ่นะครับ จะเห็นว่านะครับ ซี ซี เอ็น นะครับมีแนวรับ นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับประมาณ สองจุดแปดศูนย์ นะครับจะเห็นว่านะครับ บริเวณนี้ปัจจุบันเนี่ยนะครับราคาค่อนข้างจะใกล้แนวรับ ที่มีนัยสำคัญพอสมควรครับ ดังนั้น ทฤษฎีนะครับบริเวณแนวรับนะครับราคาหุ้นมีโอกาสจะดีขึ้น มากกว่าลง ดังนั้นข้อเสนอของผมคือสำหรับคุณนายรัฐนะครับ คุณนายรัฐขายครึ่งหนึ่งครับ จากนั้น มันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นสองอย่างครับ ถ้าขายครึ่งหนึ่ง เอ็ม เอ ซี ดี ตัด เอ็ม เอส ขึ้น คุณนายรัฐซื้อคืน ที่ขายไปครึ่งหนึ่งคืนมาครับและเริ่มเข้าระบบ นะครับหมายความว่าครั้งหน้าคุณนายรัฐ นะครับน่าจะขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคือมีหมื่นหุ้นขายหมื่นหุ้น นะครับเพื่อลดต้นทุน นะครับแต่ถ้า ขายครึ่งหนึ่งปุ๊บ นะครับถ้าราคาลงและหลุด สองจุดแปดศูนย์ ขายครึ่งที่เหลือครับ นะครับเท่ากับราคาขายหมด แล้วเริ่มเข้าระบบครับ ครั้งหน้าซื้อคืน หมื่น หุ้น นะครับเพื่อเริ่มเข้าระบบ นะครับครั้งหน้าถ้าเริ่มขายนะครับคนในรัฐก็มากรอกตรงนี้ นะครับว่าขายวันที่เท่าไหร่ จำนวนเท่าไหร่ นะครับราคาขายเท่าไหร่ นะครับ วันหน้าซื้อคืนนะครับ ถ้าซื้อไม่ว่าซื้อคืนที่ต่ำหรือสูงกว่าก็จดไปครับ นะครับในบางครั้งนะครับมันอาจจะ ขายไปแล้วก็ต้องมาซื้อคืนที่ราคาสูงกว่า นะครับ ในระยะสั้นเป็นไปได้ครับ แต่ในระยะยาวอย่างที่ผมเรียนนะครับถ้าท่านขายสูงซื้อต่ำ ไปเรื่อยๆ นะครับในหุ้นตัวเดิมๆสุดท้ายท่านจะกำไรครับและอาการท่านจะดีขึ้นเรื่อยๆ โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่า ในการใช้งานจริงนะครับในการลดต้นทุนเนี่ยเราจะเริ่มยังไงบ้าง step by step นะครับก็ ถ้ามีอะไรสงสัย ก็สอบถามผมได้ตลอดนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณครับ